ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง User 57 กันด้วยนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับผมก็เป็นแอปพลิเคชันอัดเสียงที่ดีตัวนึงเลยนะฮะเดี๋ยวแอปนี้เนี่ยมันมีอะไรดีบ้างเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับผมซึ่งชื่อแอปชื่อว่า ShruePlus นะครับผมซึ่งเป็นแอปในเครือข่ายของ Motiv นะฮะซึ่งใน Motiv เนี่ยก็จะมีเป็นแอปกล้องวิดีโอแล้วก็แอปอัดเสียงนะครับผมซึ่งผมขอบอกเลยนะว่า2แอปนี้เนี่ยคุณภาพเสียงเนี่ยดีมากเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยแอป ShruePlus เนี่ยของ Motiv เนี่ยมันเป็นแอปที่เอาไว้ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ของทาง Motiv เองนะฮะซึ่งจะมีตั้งแต่หูฟังนะครับผมซึ่งในหมวดหมู่ของหูฟังของเขาเนี่ยก็มีอยู่หลายตัวเลยนะที่เป็นไมโครโฟนซึ่งจะเป็นไมโครโฟนแยกที่ต่อกับมือถืออีกทีหนึ่งนะครับผมก็มีให้เลือกหลากหลายตัวเลย แต่ถ้าหากว่าเราจะไม่ใช้กับอุปกรณ์ของเขาเนี่ยเราก็สามารถใช้งานกับไมค์ของมือถือหรือหูฟังของเราได้เหมือนกันคุณภาพเสียงที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผม ซึ่งในฟีเจอร์และฟังก์ชันต่างๆเนี่ยของตัวแอปเนี่ยก็จะมีการลดการรับระยะของเสียงหรือไม่ก็เป็นการเพิ่มระยะการรับของเสียงนะผมทำให้การรับเสียงเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นแต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะการรับเสียงที่ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องแลกมากับการที่มีเสียงเข้ามากขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวแอปตัวนี้ นอกจากการปรับตัวของการรับเสียงเพิ่มเติมได้แล้วเนี่ยยังมีการปรับการตั้งค่าของไฟล์เสียงได้ด้วยนะครับผมก็มีให้เลือกหลากหลายอันเลยนะฮะโดยก็มีตั้งแต่ WAV FLAC แล้วก็ AAC นะครับผมโดย AAC เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 96 kbps นะครับผมไปจนถึง 256 kbps เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับการปรับแต่งไฟล์เสียงของแอปตัวนี้ นอกจากที่เราจะสามารถกำหนดนามสกุลไฟล์แล้วก็กำหนดไฟล์เสียงได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถเลือกความละเอียดหรือคุณภาพของไฟล์เสียงได้ด้วยนะครับผมก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันโดย interface ของแอปตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานง่ายพอสมควรเลยนะฮะก็มีปุ่มอัดแล้วก็ปุ่มหยุดอัดนะผมก็แค่นี้นะฮะนอกจากที่เราอัดไฟล์เสียงไปแล้วเนี่ยเรายังสามารถดูไฟล์เสียงที่เราได้อัดไปแล้วได้ด้วยนะฮะโดยการเข้าที่เมนู Library ตรงนี้นะฮะก็จะพบกับไฟล์เสียงที่เราได้อัดไว้ แบบนี้เลย นอกจากนี้เนี่ยยังมีเมนูตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะฮะซึ่งก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับผมเพราะว่าส่วนต่างๆเนี่ยมันอยู่ในเมนูนี้แล้วนะครับเมนู Record เนี่ยในตั้งค่าก็เลยเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะฮะก็มีเป็นแค่พวก Guide User แล้วก็การตั้งค่าธีมของแอปเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าคุณภาพไฟล์เสียงจากแอปตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับแอปที่ติดมากับเครื่องโดยตรงเนี่ยมันจะดีกว่าหรือแย่กว่าอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะกล้องตัวนี้ก็เป็นกล้องมือถือนะครับผมซึ่งผมได้อัดเสียงหน้ากล้องไว้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นไมค์แยกที่ผมอัดเสียงใส่คอมไว้นะก็คือไม่เกี่ยวกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนำเอาแอปตัวนี้เนี่ยมาวางไว้เทียบกันตรงนี้นะฮะโดยการกดปุ่มอัดเสียงไว้นะครับผมตรงนี้ โดยเร่งการรับเสียงเนี่ยอยู่แค่ครึ่งเดียวนะฮะฮัลโหล1 2 3อันนี้ก็เป็นเสียงจากแอปพลิเคชันนะครับผม ShruePlus นะครับผมโดย Motiv นะฮะเสียงเป็นยังไงบ้างดีหรือเปล่านะผมก็เชิญรับฟังกันนะ ส่วนนี้เป็นเสียงจากกล้องนะครับผมเป็นเสียงจากแอปกล้องของมือถือนะครับผมเป็นของ Redmi Note 8 Pro นะครับผมก็ดูกันนะว่าเสียงเนี่ยมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการมาแนะนำแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กด Subscribe หรือแสดงความเห็นด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมหากอยากให้ผมรีวิวแอปประเภทไหนหรือหยิบยกแอปประเภทไหนที่แบบดีๆมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างคลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะนำเอาแอปที่มันดีๆมารีวิวแล้วก็แนะนำกันนะครับผมยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจากช่องผมมากนะผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้นเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับทุกคน